สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้แพทย์หญิงดวงทิพย์สุนทรเลขาตั้งใจจะมาอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรค ในเรื่องของวิปัสสนาญาณลำดับที่สามต่อจากคลิปอื่นๆนะคะ ที่ได้ทำเอาไว้แล้วเกี่ยวกับเรื่องของวิปัสสนาสิบหกนะคะ โดย หมอลังทำคลิปตั้งแต่วิปัสสนาที่สิบหกย้อนหลังขึ้นมานะคะ วิปัสสนาลำดับที่สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด มาเรื่อยๆนะคะ จะตอนนี้มาถึงวิปัสสนาญาณลำดับที่สาม เป็นตอนที่สี่นะคะ ชื่อว่าสัมมสนญาณ ทีนี้ก่อนอื่นก็คือ จะ ขออธิบายเพิ่มเติมคร่าวๆเผื่อว่าใครได้มาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ว่าวิปัสสนานั้นเป็นปัญญาเจตสิกนะคะ เป็นปัญญาที่เราจะต้องพัฒนาให้มีขึ้นในจิตใจนะคะ แล้วก็จะต้องเริ่มจากสุตตมยญาณก็คือปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรมมาดีแล้วนะคะ เป็นธรรมะที่มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น แล้วก็ต้องอาศัยการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สรรพสัตว์จึงจะได้ยินได้ฟังเรื่องของวิปัสสนานะคะ วิปัสสนานั้นมีทั้งหมด สิบหก ระดับ ก็ก่อนจะมาเจริญวิปัสสนานั้น บุคคลผู้นั้นจะต้องเป็นคนที่มีศีลที่ดี แล้วก็รู้จักสงบจิตใจจากปริยุทธานกิเลส ต้องรู้จัก การทำจิตให้สงบด้วยสมถภาวนาด้วยนะคะ เมื่อจิตที่สงบดีแล้ว แล้วก็ศีลที่ดีระดับหนึ่งก็จะเริ่มเจริญวิปัสสนาได้อย่าง อย่างประสบความสำเร็จนะคะ ในวิสุทธิมรรค เป็นที่กำลังจะอ่านให้ฟังเนี่ยนะคะ ที่มีเขียนเรื่องของสัมมาสนญาณหรือวิปัสสนา สิบหก ระดับนั้น ก็เป็นคัมภีร์มาตรฐานในพระพุทธศาสนา ที่พระไตรปิฎกจะอ้างอิงถึงเสมอนะคะ ว่าในส่วนนี้ท่านจะไม่อธิบายไม่พูดถึงแล้วในพระไตรปิฎก เพราะว่าได้เขียนเอาไว้แล้วในวิสุทธิมรรค แล้วในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเองนั้นก็จะอ้างอิงกลับถึงในพระไตรปิฎกเช่นกันว่า ในส่วนตรงนี้พระไตรปิฎกเขียนไว้แบบนี้อธิบายแบบนี้ซึ่งเอามาเชื่อมโยงกันนะคะ ไม่มีอะไรที่ขัดกันเป็นคัมภีร์ที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน แต่เนื่องจากว่าคำสอนในพระพุทธศาสนานั้นเยอะมากนะคะ ไม่สามารถที่จะให้จบภายในคัมภีร์เดียวได้ ดังนั้นพวกเราเป็นผู้ที่ศึกษาในสมัยนี้นะคะ ต้องศึกษาอย่างละเอียด จึงจะเริ่มปฏิบัติธรรมตามพระพุทธศาสนาได้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าบุคคลผู้ที่จะตรัสรู้ธรรมนั้นในพระไตรปิฎกท่านจะเขียนเอาไว้ว่ามีทั้งหมดสี่ สี่กลุ่มนะคะ คืออุคติตันยูบุคคล วิปัญจิตันยูบุคคล เนยยะบุคคล แล้วก็ปะทะปรมะบุคคลนะคะ ในยุคนี้ก็จะเหลือ เหลือแต่เฉพาะเนยยะบุคคลและปะทะปรมะบุคคล คือจะต้องศึกษาเยอะนะคะ ต้องศึกษาเยอะ ศึกษามาก ศึกษาหลายบท ถ้ายังไม่บรรลุธรรมก็จะเรียกว่าเป็นพวกปะทะปรมะบุคคล ถ้าบรรลุธรรมได้ก็เรียกว่าเป็นเนยยะบุคคล แต่อุคติตันยูและวิปัญจิตันยูบุคคลผู้ที่ตรัสรู้เร็วนั้นมีเฉพาะในครั้งสมัยพุทธกาล คือฟังเพียงพยางค์สองพยางค์หรือว่าฟังพระสูตรสูตรเดียวท่านก็บรรลุธรรมได้นะคะ ทีนี้มาทบทวนวิปัสสนา สิบหก ระดับนิดหนึ่งนะคะ วิปัสสนาคือปัญญาเจตสิกที่มีความรู้ เอ่อต่างๆกันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สิบหก อย่าง แต่จริงๆก็คือเป็นปัญญาที่ลงลึกไปเรื่อยๆ ระดับที่หนึ่งก็คือนามรูปปริเฉทญาณ คือเป็นปัญญาที่ สามารถแยกคนออกเป็นนามธรรมและรูปธรรมได้ โดยศึกษาลักษณะเฉพาะของรูปธรรม ยี่สิบแปด อย่างแต่ละอย่างมีลักษณะเฉพาะอย่างไรนะคะ ลักษณะเฉพาะของนามธรรม นามธรรมที่อันได้แก่จิตและเจตสิกมีลักษณะเฉพาะอย่างไร เช่นสติมี มีวิเศษลักษณะอย่างไรนะคะ ลักษณะเฉพาะก็คือจะมีสี่อย่างไม่ซ้ำกันเลย เรียกว่าเป็นวิเศษลักษณะหรือวิเศษบวกลักษณะนะคะ หรือ อีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกว่าเป็นลักขณาธิจตุกะ อย่างนี้นะคะ ภาษาบาลีจะมีสองชื่อ ก็ทบทวนวิปัสสนา สิบหก ระดับนะคะ หนึ่ง นามรูปปริเฉทญาณ ก็คือเป็นปัญญาที่รู้จักนามและรูปโดยลักษณะเฉพาะของเขา ว่า จริงๆไม่มีคนเลย เป็นเพียงแต่นามธรรมและรูปธรรมที่มีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ประชุมรวมกัน ปัญญาระดับถัดไปก็จะเป็นเรื่องของรอบรู้เรื่องของปัจจัยของนามธรรมและรูปธรรมที่สัมพันธ์กัน เรียกว่าปัจจยปริคหญาณะนะคะ ลำดับที่สามเรียกว่าเป็นสัมมสนญาณะ ก็คือมองความ เป็นกองกองเป็นกลาบของรูป กลาบของเวทนา กลาบของสัญญา กลาบของสังขารขันธ์ กลาบของวิญญาณขันธ์ ว่าทั้งหมดล้วนแต่มีไตรลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นอุปาทานขันธ์ห้า กองของรูปในอดีตที่ผ่านมา เขาก็มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดนะคะ เรียกว่าสัมมาสนญาณะ วิปัสสนาญาณที่สี่ก็คืออุทยัพพยญาณ เป็นปัญญาที่รอบรู้เหตุเกิดและความดับโดยปัจจัย ว่าเป็นเพราะอวิชชาเกิด ตัณหาเกิด กรรมเกิด แล้วก็ตัวของเขาเกิด สิ่งนั้นจึงเกิดขึ้น เช่น จับรูปธรรมมาวิพิจารณาเป็นอาหารของอุทยัพพยญาณ ก็จะต้อง ลงลึกไปว่ากรรมัชรูปที่เกิดขึ้น เช่นจักขุวัตถุ หรือจักขุปสาทรูปนั้น เป็นเพราะว่ากรรมเกิด ตัณหาเกิด อวิชชาเกิด แล้วก็ตัวจักขุปสาทรูปนั่นเองเกิด จักขุปสาทรูปจึงเกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าเป็นเหตุเกิดนะคะ ถ้าปัจจัยเหล่านี้ดับ สิ่งนี้ก็ดับไป นี้เรียกว่าเป็นอุทยัพพยญาณ อุทยัพพยญาณก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่าง คือเป็นอย่างอ่อนกับอย่างแก่นะคะ อย่างอ่อนเนี่ยก็คือ เหมือนกับเริ่มเข้าสู่การเจริญวิปัสสนา แต่ถ้าเป็นพลวะวิปัสสนาก็จะนับตอนที่อุทยัพพยญาณที่ผ่านขั้น วิเคราะห์หรือหรือสามารถก้าวข้ามวิปัสสนูปกิเลสได้ ก็จะเรียกว่าเข้าสู่พลวะ อุทยัพพยญาณนะคะ เป็นวิปัสเป็น เป็นเริ่มวิปัสสนาญาณจริงๆ คือเริ่มที่พลวะอุทยัพพยญาณนะคะ ต่อไปวิปัสสนาญาณที่ห้าเรียกว่าภังคญาณ เป็นปัญญาที่ตามรู้ตามเห็นโดยความดับ โดยโดยความดับที่ภังคขณะของรูปธรรมและนามธรรมแต่ละตัวว่าทุกอย่างล้วนแต่ดับไปดับไปดับไปทุกขณะนะคะ เมื่อเมื่อปัญญาตามเห็นโดยความดับแล้วก็จะเข้าสู่วิปัสสนาลำดับที่หกเรียกว่าพยญาณ ก็คือเริ่มเห็นภัยในนามธรรมและรูปธรรม แล้วทุกๆระดับของปัญญาที่สูงขึ้นจิตจะเริ่มน้อมเข้าไปหาพระนิพพานมากขึ้นนะคะ เพราะว่าปลายทางของวิปัสสนาสิบหกนั้นคือมรรคและผลในโลกุตตรจิตนะคะ เมื่อเห็นโดยความดับเรื่อยๆเป็นภังคญาณก็เป็นวิปัสสนาญาณที่หกคือชื่อว่าพยญาณเป็นปัญญาที่เห็นภัย ตามด้วยวิปัสสนาญาณลำดับที่เจ็ดเรียกว่าอาทีนวญาณเป็นปัญญาที่เห็นโทษของรูปธรรมและนามธรรมมากขึ้น กว่าพยญาณนะคะ ลำดับที่เจ็ด แปด เก้าจริงๆเป็นปัญญาอันเดียวกันแต่ว่า ครูบาอาจารย์โบราณอาจารย์ท่านแยกโดยละเอียดออกมาเป็นสามวิปัสสนานะคะก็คืออาทีนวญาณโดยความเป็นภัย ไอ้โดยโดยความเป็นโทษ แปดนิพพิทาญาณโดยความเบื่อหน่ายนะคะเป็นปัญญาที่ตามเห็นโดยความน่าเบื่อของ รูปธรรมและนามธรรมที่ล้วนแล้วแต่ อนิจจังทุกขังแล้วก็อนัตตา ก็ อาทีพยญาณ อาทีนวญาณ แล้วก็นิพพิทาญาณ สามญาณนี้เป็นอันเดียวกันนะคะ แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด เก้า ก็คือมุนจิตตุกัมมัญญตาญาณ เป็นปัญญาที่เริ่มมองหาทางออก เก้า สิบ สิบเอ็ด ท่านถือว่าเป็นปัญญาระดับเดียวกัน แต่แยกละเอียดลงมาเป็นสามนะคะ คือมุนจิตตุกัมมัญญตาญาณ แล้วก็สิบคือปฏิสังขานุปัสสนาญาณ ก็คือเป็นปัญญาที่ทบทวนอีกรอบหนึ่ง ในความเป็นไตรลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม แต่ปัญญาอันนี้ก็จะสูงกว่าปัญญาระดับต้นๆนะคะ แล้วก็สิบเอ็ดเป็นสังขารุเปกขาญาณ ก็คือเป็นปัญญาที่วางเฉยในนามธรรมและรูปธรรมที่ล้วนแล้วแต่มีไตรลักษณะเป็นลักษณะของเขานะคะ แล้ว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เป็นเรื่อง แล้วก็ สิบห้า วิปัสสนาญาณที่ สิบสอง คืออนุโลมญาณ สิบสาม โคตรภูญาณ สิบสี่ มัคคญาณ สิบห้า ผลญาณ อันนี้เกิดในวิถีจิตเดียวกันนะคะ เป็นเรื่องของภาษาคัมภีร์ก็จะเรียกว่าเป็นมรรควิถีนะคะ ก็ต้องมีความรู้เรื่องของชวนะในเจ็ดขณะนะคะ ชวนะที่หนึ่งก็จะเรียกว่าเป็นอนุโลมญาณ ก็ถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณลำดับที่สิบสองนะคะ แล้วก็ อนุโลมญาณก็จะมีประมาณ สองถึงสาม ขณะจิต พอเป็นชวนะจิตลำดับที่สี่ในมรรควิถีก็จะชื่อว่าโคตรภูญาณ ปัญญาตรงนั้นเรียกว่าโคตรภูญาณ ก็เป็นวิปัสสนาญาณลำดับที่ สิบสาม แล้วก็เริ่มมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ แต่ยังไม่ดับกิเลสในจิตนะคะ สิบสี่ เป็น มรรคญาณ ก็คือเป็นปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิ เป็นวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ หรือเป็นสัมมาทิฏฐิในมรรคจิตนะคะ บรรลุธรรมแล้วดับกิเลส กำลังดับกิเลส สิบห้า เป็นผลญาณ ก็จะเป็นเกิดในผลจิต ที่เป็นจิตชาติวิบากนะคะ ปัญญาในนั้นก็เรียกว่าเป็นวิปัสสนาญาณลำดับที่สิบห้า ถัดจากนั้นจิตก็จะลงสู่ภวังคจิต แล้วก็ขึ้นสู่ มโน มโนทวารวิถีใหม่ เรียกว่าเป็นปัจเจเวกขณะญาณ ปัญญาใน ในชวนะใหม่ ในวิถีใหม่ทางมโนทวาร ก็จะเรียกว่าวิปัสสนาญาณลำดับที่สิบหกนะคะ วันนี้มาตั้งใจมาอ่านสัมมสนญาณเป็น ตอนที่ สี่ของสัมมสนญาณ ก็จะอ่านในคัมภีร์วิสุทธิมรรคหน้า สองร้อยแปดสิบสาม ถึง สองร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆฟังค่อยๆสะสมความรู้ระดับสุตตมยญาณให้มากพอนะคะ จึงจะค่อยๆเริ่มเข้าใจว่าพระพุทธศาสนาสอนอะไร เราจะปฏิบัติธรรมตรงไหนนะคะ จะเจริญปัญญาอย่างไร เริ่มแรกก็จะต้องฟังให้เข้าใจก่อน ว่าจากความเป็นปุถุชนไปถึงความเป็นพระอรหันต์นั้น ต้องสะสมการกระทำทางจิต การทำงานทางจิตอย่างไรบ้างนะคะ ก็เริ่มอ่านแล้วนะคะ หน้าที่ สองร้อยแปดสิบสาม ตอนปลายๆ จากคัมภีร์วิสุทธิมรรคเล่มสามภาคปัญญาปริเฉทที่ยี่สิบ มัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธินิเทศ คือสัมมสนญาณถ้าสงเคราะห์ลงในเรื่องของวิสุทธิเจ็ดก็จะตรงอยู่กับในหมวดของมัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธินะคะ สงเคราะห์สัมมสนะสี่สิบลงในอนุปัสสนาสาม สัมมสนะสี่สิบนั้นอยู่ในคลิปที่สามนะคะ รบกวน เอ่อ กลับไปคลิกฟังใน YouTube ได้นะคะ แท้จริงในการกำหนดรู้คือสัมมสนะ โดยอาการสี่สิบที่กล่าวมานี้ การกำหนดรู้โดยอาการสิบขยายต่อไปอีกคือ โดยความไม่เที่ยง โดยแตกทำลาย โดยความหวั่นไหว โดยผุพัง โดยไม่ยั่งยืน โดยความแปรผันไปเป็นธรรมดา โดยไม่มีสาระ โดยปราศจากความเจริญ โดยเป็นของถูกปรุงแต่งไว้ โดยมีความตายเป็นธรรมดา ในขันธ์หนึ่งหนึ่งแต่ละขันธ์ทำเป็นอาการละสิบ รวมทั้งห้าขันธ์เป็นอนิจจานุปัสสนาห้าสิบ การกำหนดรู้โดยอาการห้าต่อไปอีกคือ โดยเป็นปรปักษ์ โดยเป็นของเปล่า โดยเป็นของว่าง โดยเป็นของศูนย์ โดยไม่มีอัตตา ในขันธ์หนึ่งหนึ่งแต่ละขันธ์ทำเป็นอาการละห้ารวมห้าขันธ์เป็นอนัตตานุปัสสนา เป็นอนัตตานุปัสสนายี่สิบห้า ก็คือ ถ้าพิจารณาเห็นขันธ์แต่ละขันธ์เนี่ยค่ะ โดยเป็นปรปักษ์ โดยเป็นของเปล่า โดยเป็นของว่าง โดยเป็นของศูนย์ โดยไม่มีอัตตา อันนี้เรียกว่าอนัตตานุปัสสนานะคะ ขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราก็พิจารณาทั้งห้าขันธ์โดยอนัตตานุปัสสนาห้าอาการนี้นะคะ ก็รวมเป็นยี่สิบห้า การกำหนดรู้ที่เหลืออีก ยี่สิบห้า อาการกล่าวคือโดยเป็นทุกข์ โดยเป็นโทษ เป็นต้นในขันธ์หนึ่งหนึ่งแต่ละขันธ์ ทำเป็นอาการละ ยี่สิบห้า รวมยี่ อาการละ ยี่สิบห้า เป็นทุกขานุปัสสนา ยี่สิบห้า ด้วยประการฉนี้ รวมทั้งสามอนุปัสสนาเป็น สองร้อย อาการ เมื่อโยคีนั้นกำหนดรู้ขันธ์ห้าด้วยการกำหนดรู้โดยไตรลักษณ์ มีความไม่เที่ยงเป็นต้น โดยจำแนกเป็น สองร้อย อาการดังกล่าวมานี้ สัมมาสนะคือการกำหนดรู้ โดยอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เรียกว่านยวิปัสสนา นั้นก็มั่นคงด้วยประการฉนี้ นี้เป็นวิธีเริ่มต้นกำหนดรู้โดยดำเนินตามนัยยะพระบาลีในสัมมสนญาณนี้ก่อน ต่อไปหน้าที่ สองร้อยแปดสิบห้า หัวข้อว่าทำอินทรีย์ให้แก่กล้าด้วยอาการเก้า แต่ทว่าโยคีผู้ใดเมื่อทำโยคะโดยนัยวิปัสสนาดังกล่าวมานั้น นัยวิปัสสนาไม่ถึงพร้อมคืออุทยัพพยญาณยังไม่เกิด โยคีผู้นั้นพึงทำอินทรีย์ห้ามีศรัทธาเป็นต้นให้แก่กล้าด้วยอาการเก้าอย่าง ที่ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่าอินทรีย์ทั้งหลายมีศรัทธาเป็นต้นจะแก่กล้าด้วยอาการเก้าคือหนึ่ง เห็นแต่ความดับอย่างเดียวของสังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้ว สอง ในการเห็นความดับนั้นโยคีจะทำวิปัสสนาญาณให้ถึงพร้อมคือให้เกิดด้วยอาการ ทำด้วยความมีสติ สาม ทำวิปัสสนาญาณให้ถึงพร้อมด้วยการทำให้ต่อเนื่องกันเข้าไว้ สี่ ทำวิปัสสนาญาณให้ถึงพร้อมด้วยอาการ ในการเสพสัปปายะ ห้า ทำวิปัสสนาญาณให้ถึงพร้อมด้วยการกำหนดนิมิตของสมาธิ หก ทำวิปัสสนาญาณให้ถึงพร้อมด้วยการดำเนินไปโดยความเหมาะสมของโพชฌงค์เจ็ด เจ็ด ทำความไม่อาลัยในร่างกายและชีวิตให้เกิดขึ้น แปด ในการไม่อาลัยในร่างกายและชีวิตนั้น โยคีจะทำให้เกิดวิปัสสนาภาวนาด้วยการข่มไว้ซึ่งทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้น แล้วผ่านพ้นทุกขเวทนานั้นๆออกไป เก้า และด้วยการไม่ละเลิกหรือหยุดพักเสียในระหว่าง แล้วโยคีนั้นพึงหลีกเลี่ยงอสัปปายะ คือสิ่งที่ไม่เป็นที่สบายเจ็ดอย่างตามในที่กล่าวไว้แล้วในปฐวีกสิณนิเทศในคัมภีร์วิสุทธิมรรค กำหนดรู้รูปในเวลาหนึ่ง กำหนดรู้อรูปสิ่งที่ไม่ใช่รูปคือจิตในเวลาหนึ่ง คนละเวลา ไม่ควรกำหนดรู้ด้วยกันในเวลาเดียวกัน หน้า สองร้อยแปดสิบหก วิธีกำหนดรู้รูป เมื่อกำหนดรู้รูป โยคีควรดูความเกิดของรูปด้วย เช่นตัวอย่างดังต่อไปนี้คือ ธรรมดารูปนี้เกิดขึ้นด้วย ด้วยเหตุสี่อย่าง มีกรรมเป็นต้น ในสี่อย่างนั้นรูปของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อจะเกิดขึ้นนั้นก็เกิดขึ้นจากกรรมก่อน ความจริงเฉพาะในขณะปฏิสนธินั่นเอง พูดถึงสัตว์จำพวกคัพภเสยกะ คือสัตว์ที่เกิดในครรภ์เช่นมนุษย์ก่อน รูปสามสิบที่เรียกว่าวัตถุทัศกะ คือหมวดสิบของวัตถุ กายทัศกะ หมวดสิบของกาย และภาวะทัศกะ หมวดสิบของภาวะ ก็เกิดขึ้นโดยพร้อมกันทั้งสามทัศกะ ภาวะหมายถึง อิตถีภาวะรูป คือรูปของความเป็นเพศหญิง หรือปุริสภาวะรูป คือรูปของความเป็นเพศชายนะคะ หมายถึงเพศ กายทัศกะก็คือ คือ กายปสาทะนะคะ วัตถุทัศกะก็คือหัตถยวัตถุ ที่เกิดตอนปฏิปฏิสนธิจะมีสามกลุ่ม สามกลาป ของรูปเกิดขึ้นนะคะ ก็เกิดขึ้นโดยพร้อมกันทั้งสามทัศกะ และรูปสามสิบเหล่านั้นแหละเกิดขึ้นในอุปาทขณะ ขณะบังเกิดขึ้นของปฏิสนธิจิตเลยนั่นเทียว รูปสามสิบเหล่านั้นเกิดขึ้นในอุปาทขณะของปฏิสนธิจิตฉันใด ก็เกิดขึ้นอีกในฐิติขณะ ทั้งในภังคขณะฉันนั้นเหมือนกัน ในรูปและจิตนั้น รูปดับช้าแปรเปลี่ยนยาก จิตดับเร็วแปรเปลี่ยนง่าย เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาค เจ้าจึงตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นสิ่งอื่นแม้แต่สิ่งเดียวที่แปรเปลี่ยนง่ายเหมือนดังจิตนี้ เพราะว่าเมื่อรูปธำรงอยู่นั่นแล ภวังคจิตเกิดขึ้นแล้วดับไปดับไปถึงสิบหกครั้ง อุปาทขณะก็ดี ฐิติขณะก็ดี ภังคขณะก็ดีของจิตล้วนเท่ากัน แต่เฉพาะอุปาทขณะและภังคขณะของรูปนั้น เบาคือสั้น เท่า เท่ากับอุปาทขณะและภังคขณะของจิต แต่ว่าฐิติขณะของรูปใหญ่คือยาว และดำเนินไปตลอดเวลาเท่ากับจิตเกิดดับไปแล้วสิบหกดวง ภวังคจิตดวงที่สองเกิดขึ้นเพราะอาศัยหทัยวัตถุ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วในอุปาทขณะของปฏิสนธิจิต และเกิดอยู่ก่อนแล้วถึงความตั้งอยู่ฐิติขณะ ภวังคจิตดวงที่สามก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยหทัยวัตถุ อันเกิดขึ้นพร้อมภวังคจิตดวงที่สองนั้น ซึ่งเกิดอยู่ก่อนแล้ว และถึงความตั้งอยู่คือฐิติขณะ พึงทราบความเป็นไปของจิตตลอดอายุโดยนัยยะนี้ แต่ทว่าสำหรับผู้ใกล้ถึงมรณะจิตสิบหกดวงจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยหทัยวัตถุ อันเดียวนั่นแล ซึ่งเกิดอยู่ก่อนแล้วและถึงความตั้งอยู่ รูปที่เกิดขึ้นในอุปาทขณะของปฏิสนธิจิตจะดับไปพร้อมกับจิตดวงที่สิบหก นับเริ่มดวงถัดจากปฏิสนธิจิต รูปที่เกิดขึ้นในฐิติขณะจะดับพร้อมกับอุปาทขณะของจิตดวงที่สิบเจ็ด รูปที่เกิดขึ้นในภังคขณะครั้นถึงฐานขณะของจิตดวงที่สิบเจ็ดก็ดับไป อันว่าความเป็นไปของจิตยังมีอยู่ตราบใดรูปรูปก็เป็นก็ยังเป็นไปอยู่ตราบนั้นด้วยประการฉะนี้นั่นแล ถึงแม้สัตว์ทั้งหลายจำพวกโอปปาติกะรูปเจ็ดสิบก็เป็นไปโดยพร้อมกันเจ็ดทัศกะด้วยอาการอย่างนี้เช่นกัน ต่อไปเรื่องของการจำแนกรูปเกิดจากกรรม ในความเป็นไปของรูปเกิดจากกรรมนั้นควรทราบวิภาคคือการจำแนกดังนี้คือ หนึ่ง กรรม สอง กรรมสมุฏฐาน คือธรรมที่มีกรรมเป็นสมุฏฐาน สาม กรรมปัจจัย คือธรรมที่มีกรรมเป็นปัจจัย สี่ กรรมปัจจยจิตตสมุฏสมุฏฐาน คือกรรมคือธรรมที่มีวิบากจิตเป็นสมุฏฐาน ห้า กรรมปัจจยอาหาระสมุฏฐาน คือธรรมที่มีกัมมัชชะโอชารูปเป็นสมุฏฐาน หก กรรมปัจจยอุตุสมุฏฐาน คือรูปที่มีกัมมัชชะเตเตโชรูปเป็นสมุฏฐาน ในวิภาคนั้น หนึ่ง เจตนาเจตสิกทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลชื่อว่ากรรม สอง วิปากขันธ์ทั้งหลาย และรูปเจ็ดสิบถ้วนมีจักขุทัศกะเป็นต้น ชื่อว่าธรรมที่มีกรรมเป็นสมุฏฐาน สาม วิปากขันธ์และรูปเจ็ดสิบนั้นนั่นแหละ ชื่อว่าธรรมที่มีกรรมเป็นปัจจัย เพราะว่ากรรมเป็นอุปถัมภกปัจจัยของธรรมที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานด้วย สี่ รูปที่รูปมีนามวิปากจิตเป็นสมุฏฐาน ชื่อว่ารูปเป็นกัมมปัจจยจิตตสมุฏฐาน ห้า โอชาที่ถึงความตั้งอยู่ในรูปที่เป็นกัมมสมุฏฐาน ทำโอชัตถมกะรูปอื่นให้ตั้งขึ้นอีก อีกทั้งโอชาในโอชัตถมกะรูป ซึ่งเป็นกรรมกัมมสมุฏฐาน และเป็นอาหารสมุฏฐานนั้น ที่ถึงความตั้งอยู่แล้ว ก็ทำให้โอชัตถมกะรูปอื่นตั้งขึ้นสืบต่อ ความเป็นไป สี่หรือห้าวาระอย่างนี้ด้วยประการฉนี้ ชื่อว่ากรรมปัจจยอาหารสมุฏฐาน หก เตโชธาตุเกิดจากกรรม ที่ถึงความตั้งอยู่แล้ว ทำให้โอชัตถมกะรูปซึ่งมีฤดูเป็นสมุฏฐานให้ตั้งขึ้น อีกทั้งฤดูในโอชัตถมกะรูปนั้นก็ทำให้โอชัตถมกะรูปอื่นให้ตั้งขึ้นสืบต่อความเป็นไปสี่หรือห้าวาระอย่างนี้ด้วยประการฉนี้ ชื่อว่ากรรมปัจจยอุตุสมุฏฐาน พึงเห็นความเกิดขึ้นของรูปที่เกิดจากกรรมด้วยประการดังกล่าวนี้ก่อน ต่อไปการจำแนกรูปที่เกิดจากจิต แม้ในรูปเกิดจากจิตทั้งหลายก็พึงทราบวิภาค ดังนี้คือ หนึ่ง จิต สอง จิตตสมุฏฐาน คือธรรมที่มีจิตเป็นสมุฏฐาน สาม จิตตปัจจัย คือธรรมที่มีจิตเป็นปัจจัย สี่ จิตตปัจจยอาหารสมุฏฐาน คือธรรมที่มีจิตตปัจจยอาหารรูปเป็นสมุฏฐาน ห้า จิตตปัจจยอุตุสมุฏฐาน คือธรรมที่มีจิตตปัจจยตชรูปเป็นสมุฏฐาน ในวิภาคนั้น หนึ่ง จิตแปดสิบเก้าดวงชื่อว่าจิต และในจิตทั้งหลาย แปดสิบเก้า ดวงนั้นจำแนกไว้ดังนี้จิต สามสิบสอง ดวงพวกหนึ่ง จิต ยี่สิบหก ดวงพวกหนึ่ง จิต สิบเก้า ดวงพวกหนึ่ง จิต สิบหก ดวงพวกหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นจิตที่ทำรูป ทำอิริยาบถ และทำวิญญัติให้เกิดก็มี และไม่ทำให้เกิดก็มี ต่อไปหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ หน้า สองร้อยแปดสิบเก้า เอาหยุดแค่ สองร้อยแปดสิบแปด ดีกว่าค่ะ มันจะเยอะเกินไป เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีสมาธิเพราะว่าหน้า สองร้อยแปดสิบเก้า รู้สึกจะเยอะค่ะ ก็ขอยุติไว้ถึงแค่หน้า สองร้อยแปดสิบแปด นะคะ อันนี้เป็นการอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆสะสมความรู้ไปทั้งอ่านพระไตรปิฎกนะคะ ทุกทั้งสามปิฎกเลย แล้วก็ฟัง พระอาจารย์สมบัตินันทิโกในเว็บไซต์ไตรสิกขาก็ได้ค่ะ หรือจะ ฟังจากใครก็ได้ที่อ้างอิงคัมภีร์มาตรฐานนะคะ อันได้แก่พระไตรปิฎกและคัมภีร์วิสุทธิมรรคเพื่อประกอบความเข้าใจ เพราะว่าคำสอนในพระพุทธศาสนานั้นต้องมีศรัทธาจริงๆ และต้องมีสมาธิในการตั้งใจฟังในการทำความเข้าใจ ต้องมีการสนทนาธรรม ต้องมีปุจฉาวิสัชนา มีการถามตอบจากผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรที่มีความรู้มากกว่าเรานะคะ เพราะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะศึกษาคนเดียวค่ะ มันยากมากเลยค่ะ ขออนุโมทนาเพื่อนๆที่ ฟังคลิปนี้จนจบแล้วก็ได้ประโยชน์ เริ่มมีความเข้าใจในวิปัสสนา โดยเฉพาะในหมวดของสัมมสนญาณอันเป็นวิปัสสนาญาณลำดับที่สามนะคะ เพราะว่าการจะบรรลุธรรมการแทงตลอดอริยสัจสี่นั้นข้ามขั้นไม่ได้นะคะ ไม่มีความรู้เรื่องเหล่านี้ก็ไม่ได้ ดังนั้นถ้า อยากจะบรรลุธรรมก็ต้องอดทนที่จะเรียนแล้วก็ค่อยๆสะสมความรู้ไปค่ะ ขออนุโมทนาทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ